นิทานเรื่องสายรุ้งหลังฝน นานมาแล้ว ในดินแดนหนึ่งที่มีชื่อว่า เมืองเมกมน เมืองที่ดูเหมือนจะถูกลืมเลือนไป จากแสงสว่างของโลก ท้องฟ้าเหนือเมืองนี้ มักจะปกคลุมไปด้วยเมฆครึ้มหนา และฝนที่ตกลงมาอย่างไม่รู้จบ ผู้คนในเมืองนี้ได้ชินชากับชีวิตที่ไร้แสงอาทิตย์ และใช้ชีวิตท่ามกลางความหม่นหมอง พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงาน และหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ในเมืองนี้มีเด็กสาวชื่อว่า มีนา มีนาเป็นเด็กสาวที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เธอมีจิตใจที่ร่าเริงและมองโลกในแง่ดี แม้ว่าจะเติบโตขึ้นในสภาพอากาศที่มันหมอง มีนาไม่เคยปล่อยให้ฝน หรือเมฆครึ้มมาบดบังจิตใจของเธอ เธอมีความฝันที่จะเห็นแสงอาทิตย์และสายรุ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเคยได้ยินจากเรื่องเล่าของคุณย่าจันทร์ ทุกวันหลังจากเลิกเรียน มีนาจะกลับมาที่บ้าน และนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองออกไปนอกบ้านเพียงเพื่อจะเห็นท้องฟ้าที่มืดครึ้ม และฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน วันหนึ่ง มีนาหันไปหาคุณย่าจันทร์ผู้ที่มักจะเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับอดีตอันไกลโพ้นให้เธอฟัง คุณย่าครับ สายรุ้งที่คุณย่าเคยเห็นมันเป็นยังไงเหรอ มีนาถามด้วยความสงสัยและความหวัง คุณย่าจันนั่งลงข้างๆมีนา และมองออกไปนอกหน้าต่าง ด้วยสายตาที่เหมือนกำลังย้อนคิดถึงอดีต มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเหมือนภาพฝัน สีสันสดใส เรียงรายกันเป็นโค้งเหนือท้องฟ้า เหมือนกับการมอบความหวัง และความสุขหลังจากพายุฝนใหญ่ มีนาฟังด้วยความตื่นเต้น แล้วเราจะได้เห็นสายรุ้งอีกครั้งไหมครับ คุณย่ายิ้มอ่อน ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าเรามีความหวัง แม้ว่าตอนนี้เราจะไม่เห็นสายรุ้ง แต่จำไว้นะว่า หลังฝนตกหนักที่สุด สายรุ้งที่สวยที่สุดก็อาจจะปรากฏขึ้นได้ มีนาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า เธอจะต้องเห็นสายรุ้งด้วยตาตัวเอง และนำความหวังนั้นกลับมาให้เมืองของเธอ เธอเริ่มต้นการค้นคว้าข้อมูล เกี่ยวกับธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ เพื่อหาวิธีสร้างสายรุ้ง เธอศึกษาเกี่ยวกับการกระจายของแสง ผ่านปริซึม การเกิดหยดน้ำที่เป็นตัวกระจายแสง เธอได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะเห็นสายรุ้งนั้น ต้องมีแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในเมืองเมฆหม่นนี้ แม้จะรู้ว่าเป็นไปได้ยาก แต่มีนาไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มทดลองด้วยวิธีต่างๆ ในการสร้างสายรุ้ง เธอใช้น้ำและกระจกเพื่อสะท้อนแสง และสร้างปรากฏการณ์สายรุ้งเล็กๆ ในห้องของเธอ มีนาเริ่มตื่นเต้น และมีความหวังมากขึ้น เมื่อเธอสามารถสร้างสายรุ้งขนาดเล็กได้ แม้มันจะไม่ใช่ของจริงที่เธออยากเห็น มันจะต้องมีวิธีที่เราจะเห็นสายรุ้งจริงๆ มีนาคิดในใจ เธอเริ่มออกไปพบผู้คนในเมือง และเล่าให้พวกเขาฟัง เกี่ยวกับความหวังของเธอในการเห็นสายรุ้ง บางคนหัวเราะเยาะและคิดว่ามีนานั้นฝันเฟื่อง แต่บางคนก็เริ่มมีความหวัง และสนับสนุนความพยายามของเธอ มีนาไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มหาวิธีที่จะให้คนในเมือง เห็นความงดงามของสิ่งที่มองไม่เห็นในทันที เธอใช้ความสามารถในการวาดภาพของเธอ วาดภาพสายรุ้งที่สวยงาม เต็มไปด้วยสีสันสดใส แล้วนำไปแสดงในสถานที่ต่างๆในเมือง ผู้คนเริ่มมารวมตัวกัน เพื่อชมภาพวาดของมีนา และเริ่มพูดคุยกันถึงสิ่งที่พวกเขาเคยได้ยิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับสายรุ้ง บรรยากาศของเมืองเริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มมีความหวัง และรอยยิ้มกลับมาบนใบหน้าของพวกเขา แม้ว่าจะยังไม่มีแสงอาทิตย์ หรือสายรุ้งจริงๆปรากฏขึ้น แต่ความหวังและความเชื่อในสิ่งที่ดีขึ้น ได้ปลุกจิตใจของผู้คนในเมืองขึ้นมาอีกครั้ง มีนาเริ่มรู้สึกว่า เธอได้ทำบางสิ่งที่สำคัญ เธอได้ปลุกความหวังในใจของผู้คน และทำให้พวกเขาเห็นความงดงาม ในสิ่งที่อาจจะยังมาไม่ถึง ความหวังของมีนาที่จะเห็นสายรุ้งได้ แพร่กระจายไปทั่วเมือง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ในเมืองได้ยิน เกี่ยวกับความพยายามของมีนา พวกเขาก็ตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือ พวกเขาเริ่มการทดลอง และพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถสร้างแสงสีสันที่คล้ายกับสายรุ้ง เพื่อให้ผู้คนในเมืองได้เห็น และรับรู้ถึงความงามของมัน ในขณะเดียวกัน ผู้คนในเมืองเริ่มรวมตัวกัน และทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างความหวัง พวกเขาเริ่มจัดการแสดงดนตรีนิทรรศการศิลปะ และกิจกรรมชุมชนอื่นๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานและความสุข ในขณะที่พวกเขารอคอยสายรุ้งที่แท้จริง วันหนึ่ง ขณะที่มีนาและเพื่อนๆกำลังจัดงานแสดงศิลปะท่ามกลางสายฝน ทันใดนั้น เมฆเริ่มเปิดออกและแสงอาทิตย์ส่องผ่านเข้ามา ทุกคนหยุดหันมองไปที่ท้องฟ้า และสิ่งที่พวกเขาเห็น คือภาพสายรุ้งที่สวยงามที่สุดที่เคยมี มีนาและผู้คนในเมืองต่างยืนมอง ด้วยความตื่นเต้นและความสุข มันเป็นสายรุ้งที่แท้จริง สีสันสดใสที่แผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้า สายรุ้งนั้นไม่เพียงแค่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และความเชื่อในสิ่งที่ดีงาม มันเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนในเมืองรู้ว่า หลังจากฝนตกหนักที่สุด มักจะมีสิ่งที่งดงามรออยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์นั้น เมืองเมฆหม่นเปลี่ยนชื่อเป็น เมืองสายรุ้ง เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่สร้างความหวัง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ มีนาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่นำความหวังกลับมาสู่เมือง และทำให้ผู้คนได้เรียนรู้ว่า ในทุกความยากลำบากมีความหวัง และความงามซ่อนอยู่เสมอ คุณย่าจันมองมีนาด้วยความภูมิใจ เห็นไหมจ๊ะ หลังจากฝนตกหนักที่สุด สายรุ้งที่สวยที่สุดก็ปรากฏขึ้นได้เสมอ มีนายิ้มและตอบ ใช่ค่ะคุณย่า เราต้องมีความหวังเสมอ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม